วันนี้ดีใจเย้ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ ซันออกไป 25 กล่องหรือ 25 แผงแบบนี้นะคะ 1 กล่องก็จะบรรจุเป็นแผงแบบนี้นะคะ 10 เม็ดนะคะสำหรับท่านชายคนไหนหรือว่าคุณผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีอารมณ์ในเรื่องบนเตียงนะคะ ไม่มีอารมณ์ในเรื่องแบบนี้เลย ก็ทานนะคะ ทาน 1 เม็ดก่อนมีกิจกรรม 30 นาทีนะคะ อันนี้ได้ผลนะคะ ลูกค้าทางสุราษฎร์ธานีสั่งไปเลย 25 กล่องอู้ดีใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ คุณผู้ชายนะคะที่อายุเกิน 60 หรือ 50 หรืออายุ 70 ก็ยังได้ผลนะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะสำหรับ เจเค ซัน อันนี้นะคะ ใครที่งบน้อยนะคะ เราสามารถแบ่งขายให้คุณได้เม็ดละ 50 บาทนะคะ เราพร้อมส่งนะคะ เราพร้อมแบ่งให้คุณได้เลยนะคะ ทานก่อนมีกิจ 30 นาที ผู้หญิงก็ทานได้ ผู้ชายก็ทานดี เป็นเจ้าแรกที่ผู้หญิงทานได้ด้วยนะ เจเค ซัน อย่าลืมนะคะ ทานก่อนมีกิจ ทานไปเยอะๆ 2 แผง 3 แผงเพิ่มขนาดได้ด้วยนะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โอเค